สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์นะครับ ใครที่สนใจเว็บนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ สามารถตามกันมาได้นะ ลงทุนขั้นต่ำเอ่อหนึ่งร้อยรูเบิลนะครับ ถ้าผมเปิดให้ดูว่าของผมลงเท่าไหร่ ของผมลงไปสองร้อยรูเบิลเมื่อ เนี่ยประมาณเมื่อเช้าเนี่ย แปดโมงไหม ตอนนี้ก็เนี่ยสามสิบเอ็ด สามสิบสองรูเบิลนะครับ สนใจตามกันมาได้นะ ที่ผมทำเนี่ย ที่ผมทำคลิปเนี่ย คือเนี่ยรูเบิลมัน โบนัสมันจ่ายแล้วนะ ที่ผมทำคลิปเมื่อกี้จ่ายมาสี่รูเบิล ก็ถือว่าดีอยู่ครับสี่รูเบิลได้อยู่ ก็นี่แหละครับสี่รูเบิล ก็ทำคลิปเอาโบนัสนะครับ นะครับผม ใครสนใจตามมาได้นะครับ ก็ นี่แหละครับ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยรูเบิลนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบรูเบิล สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม